วันที่ สอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจราชการ โครงการประตูระบายน้ำห้วยบางอี่ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เพื่อตรวจติดตามสถานการณ์น้ำ และโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ โดยมีดอกเตอร์ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษา นายจักรินทร์ ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด และนายสาธร สาธุภาค ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ เจ็ดให้ข้อมูลและบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน โครงการประตูระบายน้ำห้วยบางอี่ ณ โครงการประตูระบายน้ำห้วยบางอี่ จังหวัดมุกดาหาร โครงการประตูระบายน้ำห้วยบางอี่ ตั้งอยู่ที่บ้านนาโพ ตำบลโพไซ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร แผนการก่อสร้าง สาม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพื้นที่รับประโยชน์ สามพัน ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ ห้าร้อยสิบสี่ ครัวเรือน ปัจจุบันผลงานร้อยละ แปดสิบสี่ วันที่ สี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบ นาฬิกา นายเดช เล็กวิชัย ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า งานก่อสร้างในความรับผิดชอบ ของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบสาม จำนวน สอง โครงการ โดยมีนายสาธิต อำลอย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบสาม พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับพร้อมบรรยายสรุปดังนี้ หนึ่ง โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยลำทรายพร้อมระบบส่งน้ำ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะโครงการเป็นเขื่อนดิน มีความจุที่ระดับเก็บกัก หกจุดห้าเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะเวลาในการก่อสร้าง หก ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างส่งมอบให้โครงการชลประทานกาญจนบุรี หลังดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสนับสนุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย และพื้นที่เพาะปลูกของราษฎร ในเขตโครงการหมู่บ้านป้องกันตนเองไทยพม่า บ้านห้วยน้ำขาวจำนวน สี่พัน ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ สามร้อยสี่สิบ ครัวเรือน สอง โครงการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพ การระบายน้ำพร้อมอาคารประกอบ อาคารทดน้ำบ้านวังกลุ่ม โครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำตะเพิน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลลาดย่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะเป็นอาคารป้องกันตลิ่งประเภทเกเบียน สูง หก เมตร ยาว เจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร ระยะเวลาในการก่อสร้าง หนึ่ง ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ ราษฎรได้รับประโยชน์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน จำนวน สามร้อย ครัวเรือน